สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ เราก็จะมีราคาใหม่ๆ มาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนนะครับ รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย ท่านอยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับของเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เมื่อเดือนที่ผ่านมา iPhone หลายรุ่นก็มีการเปลี่ยนโปรโมชั่นนะครับ หรือว่ามีการลดราคาให้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งผมก็ได้อัปเดตกันไปเกือบจะครบทุกรุ่นแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเมื่อเดือนที่ผ่านมา แต่ว่าสำหรับเดือนนี้นะครับ เดือนเมษายนก็จะมีราคาของ iPhone นะครับมาอัปเดตให้เหมือนเดิม ซึ่งก็จะทยอยอัปเดตไปจนครบทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะมี iPhone นะครับมาแกะกล่องให้ได้ดูกัน ยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย เมื่อลงคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ เมื่อ iPhone ลดราคา สำหรับคลิปแรกของเดือนนี้เรามาเริ่มต้นกันด้วย iPhone 12 นะครับ ที่มีการลดราคาให้เช่นเดียวกัน ซึ่งช่วงต้นเดือนแบบนี้นะครับ iPhone หลายรุ่นก็จะมีการเปลี่ยนโปรโมชั่นนะครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันด้วย iPhone 12 กันก่อน ส่วน iPhone รุ่นอื่นนะครับ ถ้ารุ่นไหนมีโปรน่าสนใจ ผมก็จะอัปเดตให้นะครับ เอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 12 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สอง เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เริ่มต้นกันที่ร้านจากทางด้าน Lazada กันก่อน อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะถึงโปรสำหรับเดือนนี้นะครับ เป็นแคมเปญ สี่สี่ นะครับ Lazada ก็จะมีการลดราคาให้เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมไปโหลดแอปมา อยากจะซื้ออะไรก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับสำหรับ iPhone 12 ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ จัดจำหน่ายโดยร้าน LazMall นะครับ ก็คือ Apple มาขายผ่านทาง Lazada นะครับ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอน จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลดราคาให้เยอะจริงๆสำหรับ iPhone 12 ลดเหลือเพียงแค่ สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ถึงวันที่ สี่ เมษายนนี้ ซึ่งวิธีการจ่ายเงินก็ง่ายๆนะครับ เราสามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือน จ่ายเดือนละ สองพันสี่สิบเก้า บาทต่อเดือนประมาณนี้นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด หก สี สำหรับความจุเริ่มต้น หกสิบสี่ กิกะไบต์ ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ ราคาก็จะต่างกันไป ท่านชอบความจุเท่าไหร่ก็กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ไปเลือกซื้อได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปี นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับ iPhone 12 สองหมื่นสี่ร้ ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ราคาต้องบอกเลยว่าน่าซื้อมากๆนะครับ ต่างจาก iPhone สิบเอ็ด เพียงแค่ประมาณ สองพัน บาทเท่านั้น ถ้าแนะนำนะครับให้เลือกเป็น สิบสอง ไปเลยจะใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ส่วนร้านที่สองที่นำราคามาให้ดูกันนะครับ เผื่อว่าร้านแรกสินค้าหมดก็มาสั่งซื้อที่ร้านนี้ได้นะครับ iPhone 12 เครื่องโมเดลไทย เครื่องศูนย์เครื่องใหม่นะครับ รับประกันศูนย์ Apple หนึ่ง ปี จากราคาปกติ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ขายอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็จะแพงกว่าร้านเมื่อกี้อยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับความจุมี หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ สีก็มีให้เลือกประมาณ หก สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 12 นะครับ วันนี้เลือกมาให้ดู สอง ล้านที่ราคาน่าสนใจแล้วก็ลดราคาให้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าท่านกำลังอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้ สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ ไปดูรีวิวการสั่งซื้อ ถ้าเรามั่นใจหรือว่าเราชอบค่อยทำการสั่งซื้อ ไปเช็คราคากันต่อที่ร้านจากแอป Shopee กันบ้างนะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ iPhone 12 จัดจำหน่ายโดยทางร้าน Studio เซเว่น นะครับ ราคาเริ่มต้น สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ก็ขายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อย บาท มีให้เลือก สอง สีนะครับ ก็คือสีขาวแล้วก็สีม่วง ฟรีค่าจัดส่ง สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก ส่วนร้านที่สองจาก Shopee นะครับ ร้านนี้ลดราคาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อาจจะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในแอป Shopee ก็ได้สำหรับ iPhone 12 เครื่องศูนย์ไทยเครื่องใหม่ รับประกันศูนย์ หนึ่ง ปีนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถึง สองหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาท ก็จะต่างกันที่ความจุนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับ จ่ายเดือนละ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อเดือน ดอกเบี้ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง สำหรับสีมีให้เลือกครบทุกสีนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อจากร้านนี้กดเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ ที่ลิงก์ของ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่งท้ายกันที่ร้านจาก เจ ดี Central นะครับ iPhone 12 ร้านแรกเป็นความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ ขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ หก เดือนนะครับ จ่ายเดือนละ สามพันแปดร้อยสามสิบสาม บาทต่อเดือนประมาณนี้ มีให้เลือกทั้งหมด หก สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก ส่วนร้านที่สองเป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ จากราคาปกติ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกัน ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ หก เดือนนะครับ จ่ายเดือนละ สี่พันสามร้อยสามสิบสาม บาทต่อเดือนนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด หก สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปี ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ สำหรับ iPhone 12 ทั้งความจุ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากทางด้าน เจ ดี Central นะครับ กดเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ เจ ดี Central อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ นี่ก็จะเป็นสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับของ iPhone 12 ในช่วงต้นเดือนเมษายนแบบนี้นะครับ ท่านใดที่กำลังสนใจหรือว่าอยากจะซื้อรุ่นนี้นะครับ หรือว่าลังเลว่าจะซื้อเป็น iPhone สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ดี นะครับ ผมแนะนำว่าให้เลือกเป็น สิบ 12 จะดีกว่าทางด้าน iPhone สิบเอ็ด นะครับ พูดถึงในเรื่องความคุ้มค่า iPhone 12 คุ้มกว่าทางด้าน iPhone สิบเอ็ด มากๆ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับจากทั้ง สาม ค่ายมือถือ เราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับสำหรับค่าย True Move H iPhone 12 สามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ สั่งซื้อออนไลน์วันนี้มีโค้ดส่วนลดให้ หนึ่งพัน บาท ในส่วนของโปรเน็ตรายเดือนก็จะมีหลายแบบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละโปรสำหรับแบบแรกนะครับ เป็นโปรการย้ายค่ายเบอร์เดิม พร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เมื่อท่านย้ายค่ายมานะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันสองร้อยสิบ บาทนะครับ แล้วก็อีกโปรหนึ่งเป็นโปร เจ็ดเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่น พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สัญญาในการใช้งานมี สิบสอง เดือนทั้ง สอง โปรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาท สัญญาในการใช้งานมี สิบแปด เดือนหรือว่า หนึ่ง ปีครึ่งนะครับ ถัดมาก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะครับ สัญญา สิบแปด เดือนเหมือนกัน แล้วก็โปร หนึ่งสามเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันแปดร้อยสิบห้า บาทนะครับ ส่วนโปรลูกค้าใหม่ท่านที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย เมื่อไปเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย ห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า รวมจ่ายทั้งหมดนะครับ ถ้าท่านเลือกโปรนี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาท สัญญาในการใช้งานมี สิบแปด เดือนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท แล้วก็โปร หนึ่งสามเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันแปดร้อยสิบห้า บาท สัญญา สิบแปด เดือนทั้ง สาม โปรนะครับ ส่วนลูกค้าปัจจุบัน True Move H ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปรที่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย เหมือนกัน มีค่าเน็ตล่วงหน้าก็จะคล้ายๆกับโปรเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปสอบถามได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ สำหรับการซื้อ iPhone 12 ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ดูต่อกันที่ค่ายที่ สอง สำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone 12 ความจุ หกสิบสี่ กิก สามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกัน สาม แบบนะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ สองหนึ่งเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน นะครับ แล้วก็โปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปหาซื้อกันได้หรือว่าไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ส่งท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย ais นะครับ iPhone 12 มีให้เลือกครบทุกสี ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่น ห้าพันเก้าร้อย บาท โปรเน็ตรายเดือนนะครับสำหรับโปรการย้ายค่ายเบอร์เดิมซื้อได้ในราคา หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับโปร เอ ไอ เอส Hot Deal ซื้อได้ในราคา หมื่นห้าพันห้าร้อย มีค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน แล้วก็โปร เอ ไอ เอส Best Buy สำหรับลูกค้า เซเลเนตสัญญา สิบสอง เดือนนะครับซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร เอ ไอ เอส Best Buy ลูกค้าปัจจุบันสัญญา สิบสอง เดือนด้านล่างนะครับซื้อได้ราคา หมื่นห้าพัน บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน แล้วก็ลูกค้าทั่วไปซื้อได้ในราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรของเขาท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถไปสอบถามได้นะครับที่ศูนย์ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 12 นะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรเน็ตเป็นราคาในช่วงต้นเดือนเมษายนแบบนี้นะครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วย iPhone 12 ท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้ก็สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้นะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Lazada Shopee หรือว่า JD Central ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับสามารถไปหาซื้อกันได้ตามศูนย์มือถือทั้งศูนย์ True นะครับศูนย์ dtac หรือว่าศูนย์ เอ ไอ เอส รายละเอียดของราคาโดยรวมทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ